สวัสดีค่ะ วันนี้ดาจะมานั่งคุยกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่วงนี้อากาศหนาวดาก็จะออกไปทำ อะไรกิจกรรมข้างนอกไม่ได้ ดาก็เลยว่ามันอะไรที่มีประโยชน์หรือว่าที่ดาเคยผ่านแล้วก็มีประสบการณ์มาแล้ว ดาก็อยากอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะได้เอาไปเป็นแนวทางนะคะ การเตรียมตัว ก่อนย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะ อย่างดาเนี่ยก็คือดาย้ายมาเนี่ยก็คือมาแต่งงานกับคนต่างชาติที่ประเทศอเมริกานะคะ ดาเนี่ยมาด้วยวีซ่า เค วัน สิ่งที่ดาจะพูดเนี่ยคือดายังไม่เคยเตรียมเลยก่อนที่จะมาแต่งงาน แต่ว่าดาอยากให้เพื่อนๆเนี่ยที่กำลังจะตัดสินใจย้ายมาอยู่อเมริกา ย้ายมาแต่งงาน อย่างน้อยเนี่ยถ้าทำตรงนี้แล้วก็เตรียมตัวไว้ก่อนเนี่ยเราก็จะได้เหมือนกำไรอะค่ะ มาถึงเราก็จะได้ ทำอะไรได้เร็วขึ้น ก็คือนะคะข้อแรกเลย ก็คือ ถ้าเรามาอยู่อเมริกาเนี่ยแต่เชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยจะต้องใช้รถนะคะเพราะว่ามันจะไม่เหมือนเมืองไทยอย่างเราอยู่กรุงเทพเนี่ยแท็กซี่หาง่าย รถเมล์เนี่ยมีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่อย่างอเมริกาเนี่ยอย่างรัฐที่ดาอยู่นะดาอยู่รัฐไอโอวานะคะดาอยู่เมืองชื่อซีราแรพิด ที่นี่นะคะก็มีรถเมล์ มีรถแท็กซี่ มีพวก Uber พวก Lyft พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือรถที่เราเรียกกับแอปพลิเคชัน แต่ว่า ถ้าเราใช้บริการของรถพวกนี้ทุกวันเนี่ยเราอาจจะไม่มีเงินเหลือที่จะไปทักไปซื้อกับข้าวนะคะ ดาก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเตรียมตัว ขับรถไว้นะคะ คือ หมายถึงว่าเตรียมตัวเรียนขับรถไว้สำหรับคนที่ขับรถไม่เป็น อย่างดาเนี่ยดาขับรถไม่เป็นเลย แล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยดาได้ไปเรียนเพื่อสอบเอาใบขับขี่ หลังที่ดาได้ใบขับขี่มาแล้วกว่าดาได้เดินทางเนี่ยคือเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ดาไม่ได้ขับเลย ก็เหมือนกับคนที่ขับไม่ได้เลย แต่ได้มีใบขับขี่เท่านั้น แล้วก็ตอนที่ดามาเนี่ยก็คือขับไม่เป็นอ่ะ พูดง่ายๆเลยว่าขับไม่ได้ เพราะว่า ตอนที่ไปเรียนก็คือเขาให้เรียนแค่ประมาณกี่ชั่วโมงนะจำไม่ได้ แต่จำได้ว่าออกไป ขับน่ะครั้งหนึ่ง แล้วก็ขับอยู่ในตัวสนามของการฝึกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็สอบ พอได้สอบผ่านปุ๊บ หลังจากนั้นดาก็ไม่เคยได้ใช้รถอีกเลย ก็คือเหมือนคนขับไม่เป็นค่ะ เพราะว่ามันไม่มีประสบการณ์เลย แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกขับรถแล้วก็ให้มันชำนาญได้ยิ่งดีนะคะ สองนะคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าเราเนี่ยจะต้องมาอยู่ที่รัฐไหน ก็ให้ทุกให้ทุกคนเนี่ยลองเข้าไปแล้วก็ search หาคู่มือเกี่ยวกับ กฎจราจรของรัฐนั้นนะคะ ก็ถ้าบ้านเราก็เหมือนคู่มือการขับขี่รถยนต์ ของ ของรัฐนั้นๆของ เมืองนั้นๆนะคะแล้วก็โหลดเอาไปเลยนะนะโหลดออกไปเลยแล้วก็อ่านแล้วก็แปลมาให้เรียบร้อยเลยนะคะแบบ เพราะว่าอันนี้ดาแนะนำสำหรับคนที่แบบคล้ายๆดาคือดาเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษใช่ไหม ทุกอย่างที่มาอยู่ที่เนี่ยค่ะส่วนมากดาเนี่ยก็จะโหลดมาแล้วก็ดาจะแปลทีละตัวเลยนะคะแปลดาจะอ่านให้เข้าใจเลยค่ะก่อนที่ว่าเราจะไปสอบเนี่ยทำใบขับขี่นะคะที่นี่เขาจะต้องสอบสองครั้งก็คือหนึ่งสอบข้อเขียน ก่อนข้อเขียนก็คือสอบความรู้อะค่ะสอบความรู้เมื่อเราสอบความรู้ผ่านเราก็จะได้อ่าเหมือนเราเรียกอะไรอะ บนใบขับขี่อะแต่มันเป็นใบขับขี่ชั่วคราวถ้าบ้านเราเรียกประมาณอย่างเงี้ยก็คือเราสามารถเอาใบขับขี่เนี้ยมาหัดฝึกขับรถได้แต่การฝึกขับรถเนี่ยมันก็จะต้องมีคนนั่งใกล้ข้างๆซึ่งคนนั่งข้างเนี่ยจะต้องมีใบขับขี่นะคะไม่ใช่ใบขับขี่ชั่วคราวอย่างคนอย่างคนขับก็คือต้องมีใบขับขี่ที่ใช้ถาวรแล้วอันนี้ค่ะก็คือที่ดาอยากให้ทุกคนเนี่ยอ่านแล้วก็แปลมาก่อนก็คือว่าเราเนี่ย ถ้าเวลาที่เรามาที่นี่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่จะการที่จะมานั่งอ่านและนั่งแปลอยู่เพราะว่าอย่างคนอื่นไม่รู้อย่างตัวดาเนี่ยได้ใช้เวลาเป็นแบบดาไม่ได้ใช้เวลาทุกวันแต่ว่าอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งวันสองวันดาจะต้องมานั่งอ่านและก็นั่งแปลอยู่แล้วดาก็อยากให้เข้าใจกฎหมายของเขาทั้งหมดอ่ะดาอ่านของเขายกเล่มเลยนะคะดาใช้เวลาเป็นเดือนด้วยความที่ดาไม่เก่งภาษาอังกฤษ แล้วก็สามนะคะให้เราเตรียมทำ เรซูเม่มานะคะเพราะว่าถ้าเรามาอยู่ที่นี่ถ้าเรายังอยากจะมีงานทำหางานทำอ่ะคือเตรียมไว้เลยอย่างน้อยๆถ้าเราจะ มีใบ เมื่อเราได้รับพวก เอส เอส เอ็น ก็คือใบ Social Security Number ก็ คล้ายๆกับ เลขที่ผู้เสียภาษีอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือเราก็จะได้ มีเรซูเม่เอาไปยื่นสมัครงานได้เลยนะคะ หลักๆการทำเรซูเม่นะคะดาจะบอกหลักการคร่าวๆให้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็สามารถไปเปิดหา ดูตามพวก YouTube พวก ความรู้ใน Google อะไรได้หมดนะคะแต่ว่าที่ดาทำนะคะสิ่งสำคัญก็คือหนึ่ง ระดับการศึกษานะคะให้เราเขียนแล้วก็บอกว่าวิชาเอกเราทำอะไร แล้วก็ เขียนประวัติ อันนี้สำคัญเลยนะคะ เขียนประวัติการทำงานนะคะ ที่เราทำมานะ ให้เราเขียนให้ได้มากที่สุด แบบเหมือนกับว่าใครมีประสบการณ์อะไรก็คือเขียน คำว่าเขียนให้ได้มากที่สุดของดาไม่ใช่หมายความว่าเขียนให้มันยาวยืดนะคะ คือหมายถึงว่าเราทำงานมากี่ครั้งกี่บริษัทประสบการณ์อะไรก็ให้เขียนไปนะคะ ให้มันกระทัดรัดอ่านแล้วได้ใจความให้มากที่สุด แล้วก็เวลา เวลาของการ คือให้เราระบุไว้ว่า เวลาที่เราต้องการทำงานเนี่ย จริงๆช่วงไอเวลาเนี่ย เราอาจจะยังไม่ต้องเขียนก่อนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่รู้ว่าการทำงานของเราเนี่ย เราจะชอบทำตอนเวลาไหน เราค่อยเขียนเพิ่มเอาตอนที่เราย้ายมาอยู่ แล้วก็เรารู้แล้วว่าเราอยากทำงานช่วงไหน บางคนก็อยากทำงานเป็น part time บางคนก็อยากทำงานเป็น full time บางคนก็อยากทำงานวันปกติจันทร์ถึงศุกร์ บางคนอยากทำงานอ้าว weekend เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับค่อยตัดสินใจทีหลัง แล้วก็พวก อ่าเขาเรียกอะไร ประสบการณ์พิเศษ พวก skill พวกอะไรพวกเนี้ย อย่างเช่นเราสามารถทำ Word Excel อะไรพวกนี้ได้ก็เขียนไปให้หมดเลยนะคะ อ่าบางบางบางที่เนี่ยเขายังถามเลยนะคะ พวกแบบ ประสบการณ์หรือความเป็นผู้นำที่เราเคยผ่านผ่านมาเหมือนพวกเป็นองค์การนักศึกษาพวกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราทำกิจกรรมอะไรที่ช่วยสังคมอะไรอย่างเงี้ย เราเขียนไปได้เลยนะคะในเรซูเม่ของเรา อันนี้นะคะก็คือสิ่งที่ดาบอกไว้เนี่ยก็คืออันเนี้ยสามอย่างเนี้ยดาไม่ได้ทำมาเลยจากจากไทย ลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรซูเม่นะคะ ให้เราเขียนพวกระดับภาษาของเราด้วยนะคะ ที่เราจะใช้ที่เรามี ถึงแม้ว่าเราจะมีน้อยก็เขียนไปเลยค่ะว่าเป็นพวก beginning หรือก็ medium หรือว่า full skill พวกเก่งพวกอะไรก็เขียนไปได้เลยนะคะ ถ้าเราย้ายมาอยู่อเมริกานะคะ ปกติอย่างถ้าคนไม่เก่งมาจริงๆ หรือว่าเราก็จะทำงานได้เป็นพวกที่จะเป็นคนทำงานใช้แรงงานส่วนมากก็คืออยู่ตามโรงงานอุตสาหกรรม หรือไม่ก็เป็นพวกร้านสะดวกซื้อพวกตามวอลมาร์ทพวกร้านอาหารพวกอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะไม่ได้สนใจมากเรื่องภาษา แต่เขาก็จะสนใจอ่ะเขาจะสนใจพวกประสบการณ์การทำงานของเรา คือหนึ่งคนที่ว่ามีประสบการณ์ทำงานเนี่ย คือส่วนมากคนพวกนี้มันจะเข้าแล้วก็ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ อันนี้ค่ะเขาก็จะสนใจเป็นพิเศษ ประสบการณ์ที่ดาบอกมานี้นะคะ ส่วนมากเนี่ย ไม่ใช่ส่วนมากละทั้งหมดเนี่ยดาไม่ได้เตรียมมาจากเมืองไทยเลย ตอนนั้นนะคะ พอดาได้รับกรีนการ์ดแล้วนะคะ กว่าดาจะได้ไปสอบใบขับขี่ กว่าดาจะ ต้องยื่นก็เรียกอะไรยื่น ไปสมัครงานเนี้ยของพวกเนี้ยดาจะต้องมานั่งเตรียมอยู่ใหม่หมดเลย ซึ่งมัน มันก็ใช้เวลา เพราะว่าดาไม่ได้เก่งเรื่องภาษานะคะ แต่ถ้าคนเก่งภาษาก็อาจจะไม่ต้องก็ได้ อาจจะมานั่งทำเอาที่นี่ก็ได้ ในระหว่างที่เรารอกรีนการ์ดหรืออะไร แต่ส่วนดาเนี่ยก็คือดาก็ จะจะ คือดาใช้เวลาเยอะอะแต่ดาว่าถ้าใครเตรียมไว้เนี่ยมันก็จะดีกับตัวเอง แล้วก็อย่างน้อยมันก็ฝึกภาษาไปในตัว เพราะว่าพวกเอกสารที่ดาแนะนำเนี่ยมันก็จะต้องใช้ skill ในการสร้างประโยคในการอ่านในการทำความเข้าใจนะคะ วันนี้ดาก็ขอพูดเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวย้ายประเทศมาอยู่ประเทศอเมริกานะคะ ประสบการณ์ของดานะคะที่มาแต่งงานกับคนต่างประเทศแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ สิ่งที่ดาคิดว่ามันควรจะเตรียมตัวก่อนย้ายมา ใครได้รับชมวิดีโอนี้ของดานะคะ เผื่อว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับคนที่กำลังเตรียมตัวจะย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะ คนที่อาจจะมาเรียนหรือคนที่ อาจจะมาแต่งงานอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ดาคิดว่าถ้าเราเตรียมไว้ก็จะมีประโยชน์มากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมวิดีโอของดา เดี๋ยวดาก็จะหาประสบการณ์ที่ผ่านๆมานะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ